พาทุกคนไปทัวร์กินที่พัทยากันดีกว่านะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กานต์กำลังจะเดินทางไปที่พัทยานะ ไปนอนประมาณ 2 คืนนะ ก็คลิปนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนไปทัวร์กินที่พัทยากันดีกว่านะ ก็จะเป็นคลิปที่มัดรวมกัน เลยนะ 3 วันเนี้ยก็คือจะมารวมกันไปในคลิปเดียวเลย ก็ไปไหนบ้างไป ก็ที่แรกที่กานต์จะไปกินนะทุกคนมันอยู่ที่อ่างศิลานะ คือยังไม่ถึงพัทยา ร้านนี้เนี่ยก็ชื่อว่าโกอันติ่มซำนะ ทุกคนน่าจะพอได้ยินมาบ้างแล้วแหละ เพราะว่าเริ่มแบบเหมือนแบบทุกคนเริ่มเหมือนแบบมีรีวิวค่อนข้างเยอะแล้วนะ อุตส่าห์มาถึงชลบุรีทั้งทีใช่ป่ะเราก็เลยแวะร้านนี้ด้วยเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยก็คืออีกไม่นานก็จะถึงละนะพาไปดูกัน สำหรับรสชาติอาหารของที่นี่นะทุกคนก็ถือว่าโอเคนะ ช่วงเวลาที่กานต์มาเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่คนมาค่อนข้างเยอะนะ ข้อเสียก็คือมันต้องไปหยิบเองใช่ไหมเวลาคนเยอะๆบางทีมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะ แต่โดยรวมว่าก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะสำหรับร้านนี้
ย้อนทำไม
เอ้ามืดแล้วมืดของวันแล้วนะจ๊ะก็ตอนนี้มากินอาหารเย็นนะ ร้านชื่อว่าร้านปลาทองซีฟู้ดเนี่ยก็จอดรถเรียบร้อยไปในร้านกันเถอะ หิวละ อาหารอย่างแรกมาแล้วนะ เป็นคะน้าผัดปลาหมึกเด้อ อันนี้ปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะ ตัวที่ให้มาก็คือใหญ่เบ้อเร่อมากเลยนะทุกคน กินแล้วก็ อันนี้ปลามันทั้งคำเลยเนอะ ส่วนอันนี้เป็นหอยจอนะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยหอยจอเขาก็ค่อนข้างมีชื่อเลยนะจ๊ะว่าอร่อยอะไรอย่างนี้ แบบปูข้างในเนาะ อย่างสุดท้ายนะทุกคนเป็นส้มต้มยำรวมมิตรนะอ่ะดูเครื่องที่แบบเป็นเครื่องที่เขาให้ดี อ่ะเนี่ยแบบไม่ใช่ไก่กานะ เรามาลองชิมน้ำ
หาเรื่องถูถ่ายฟังไม่เคยไปด่า
เปรี้ยวมาก ดีมาก อร่อยเลยอะ สำหรับร้านนี้นะทุกคนก็รสชาติอาหารของเขาอะอร่อยมากๆเลยนะ ว่ามันจะเป็นอาหารซีฟู้ดแบบสไตล์อาหารจีนนะ เหมือนแบบผสมผสมกับอาหารจีน ใครที่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศประมาณว่าไม่อยากจะกินแบบซีฟู้ดแบบจ๋าๆขนาดนั้นน่ะ ร้านนี้เนี่ยก็แนะนำนะ เพราะว่าของเขาก็ อร่อยนะ แล้วก็พวกปลาอะไรพวกนี้ก็คือสดมากๆเหมือนกันนะคะ ก็ สำหรับตัวกานต์ก็ค่อนข้างชอบนะ เข้าสู่วันที่2แล้วนะทุกคน กานต์กำลังจะไปร้านที่มีชื่อว่า Cave Beach Club นะ ก็คือร้านนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบที่เช็คอินแห่งใหม่ของพัทยานะ ร้านเขาก็แบบว่ามีเอกลักษณ์พอสมควรเลย ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าในร้านเนี่ยจะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเนาะไป สำหรับร้านนี้นะ กานต์คิดว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่ามุมถ่ายรูปของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ ในส่วนของร้านนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ริมชายหาดด้วยนะทุกคน ก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยนะ ในส่วนของที่นั่งเนี่ยมันก็มีทั้ง outdoor เนาะ แล้วก็ indoor แบบในห้องแอร์ ในส่วนของตัวกานต์นั้นเนี่ยทุกคนน่าจะเดาไม่ยากเลยว่านั่งตรงไหน นั่งในห้องแอร์จ้า เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนอะเนาะ ส่วนอาหารของเขานะคะ กานต์อาจจะสั่งมาไม่เยอะเนาะ รสชาติของเขาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ แล้วกานต์ก็มีสั่ง ขนมมาด้วย ก็อร่อยเหมือนกันเลยนะ ก็คือร้านนี้เนี่ยอร่อยทั้งอาหารคาวแล้วก็อาหารหวานเลยนะจ๊ะ ร้านถัดไปที่กานต์จะพาทุกคนไปนะ เราก็จะต้องมาขึ้นเรือกันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ เพื่อที่จะไป ร้านอาหารกลางทะเลนะทุกคน ร้านนี้มีชื่อว่า Ocean Sky ค่ะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของกานต์นะคะ ร้านนี้เนี่ยควรมาช่วงเวลาประมาณ 5-6 โมงเย็น ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยจะดีมากๆเลยนะ แล้วที่นี่เนี่ยก็มีบริการตกหมึกฟรีด้วย ใครโชคดีตกหมึกได้เขาก็มีบริการทำอาหารให้เราทานเลยนะ ในส่วนของอาหารที่กานต์สั่งมาเนี่ยที่กานต์ชอบมากที่สุดก็คือจะเป็นแซลมอนซาซิมินะ สดมากๆเลย แล้วส่วนที่อาหารอย่างอื่นนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะ ก็คือร้านนี้เนี่ยทั้งบรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็อาหารก็อร่อยด้วย อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ข้างนอกด้านนอกเนี่ยก็มืดแล้วแหละ แต่คือทำไมเราก็ยังคงที่จะไม่หยุดนะทุกคน ไหนๆมาพัทยาแล้วใช่ไหมเราจะไม่กินยำจาก after yum ก็กระไรอยู่ สั่งแบบ Delivery มานะ ก็นี่ ได้มาแล้วนะทุกคนก็การแพ็คของเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะเดี๋ยวเราขอแกะสักครู่นะกานต์ก็สั่งมาทั้งหมด 3 อย่างนะทุกคนก็คือนี่ เป็นยำหมูยอนะ และอีกอย่างหนึงก็คือยำแซลมอน แล้วก็คอหมูทอดนะทุกคน ดูจากอันนี้นะ ก็คือ ยำหมูยอทุกคน ก็คือทำไมเบิ่ม มาก เดี๋ยวมาลองกินกัน
ไม่ปะแป้งไม่ใช้ปืน พี่น้องและประชาชน
อร่อยมากเลยทุกคน คำใหญ่มากยำของเขาก็อร่อยนะ เดี๋ยวมาลองกินอันนี้ เขาบอกว่าของทอดร้านนี้คือเด็ดมาก
ก็ค้าขายเนี่ยก็เต็มที่อ่ะทุกคนเต็มที่หมด แม้จะมีมาตรการที่ว่า5 ทุ่มปิดก็ไม่มีปัญหา
อร่อยจริงๆอันนี้ ยำที่กานต์สั่งอ่ะ ก็คือของกานต์จะไม่ได้ใส่ปลาร้านะทุกคน ก็เดี๋ยวเราลองมากินยำแซลมอนกันดูนะ อันนี้เด้อ
วันที่ 16 ถึง 17 เมษายนก็จะยังมีนักท่องเที่ยว เที่ยวไม่ลดน้อยลง
แซลมอนเขาก็ดีมากเลยทุกคนก็คือ โดยรวมก็คือ อร่อยหมดเลย นะ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าร้านยำ after yum เนี่ยมันดังมากๆ แล้วแน่นอนว่าอร่อยด้วยก็ นั่นแหละ อร่อยจริง ทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 ของการมาพัทยาแล้วนะ เวลาเรามาพัก 3 วันเนี่ยช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วซะเหลือเกินนะ ก็วันนี้ก็คงไม่ได้ไปเที่ยวหรือว่าไปกินที่ไหนแล้วแหละ เพราะว่าตอนเช้าเราก็กินอาหารโรงแรมแหละ ก็คิดว่าน่าจะแวะตามทางก็กลับตรงดิ่งกลับกรุงเทพเลยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กานต์ด้วยนะ ก็ไปละ บ๊ายบาย